สบายดีทุกคนพบพ่อกับบ่าวการนี่คือเก่าเด้อทุกคนเด้อซัมพีทีนี้ไปหาเงินก่อนบาทนี่เบิ่งแย่งแวนมังกรเฮ็ดคิ้วมาใหม่ๆสักคิ้วมาใหม่ๆสิไปหาเงินก่อนจักข้าวหนึ่งแล้วก็สิมาไปบ่ดนดอกสักคิ้วใหม่ๆทุกคนข้างหนึ่งหาพันสองข้างผู้ดีหมื่นหนึ่งคิ้วโอ้ค่าแต่งหน้าอีกก็เบิดเป็นล้านเว้าแล้วก็สิไปก่อนบาทนี่สิป้าให้ลูกสองคนอยู่เฮือนก็พอมันทีนี้ไปหาเงินก่อนอยู่บ่ได้ดอกทุกคนจักสิอยู่บ่ได้ดิฉันอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้สิไปก่อน
แม่ไปไส
แม่สิไปหาเงินก่อน
ลูกว่าให้เจ้าไป
ไปอันเดียวแม่อยู่บ่ได้เจ้าอยู่กับพ่อเลย
บ่
อยู่กับพ่ออันเดียวเดี๋ยวแม่ไปหาเงินก่อน
บ่
แม่ไปข้าวเดียวกับแม่ก็มาหรอก
บ่
อยู่กับพ่ออย่าสอเด้อ
บ่
แม่สิไปก่อน
บ่
อย่าลืมแม่ไว้แม่สิไปก่อนเด้อ
บ่
ปล่อยแม่แม่สิไปอย่าลืมแม่ไว้แม่สิไป
บ่
อยู่กับพ่อแล้วแม่สิไป
บ่
แม่สิไปก่อนโอ้ยพี่น้องเอ๋ยตกวางซาตาขึ้นยืนง่อยพ้นคนเกเรตกฟังเสสลาดลืนฝืนไว้กะบ่ฟังเป็นอย่างเงินทองคอยคือจังของบ่มีค่าโอ้นอชีวิตดวงชะตาบัดกลับมาฮอดบ้านเมียบักอายไปอยู่ไสโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแต่หาเงินทางไกลมาหอดเฮือนหอดซ่านก็เห็นแต่ลูกนอนกอดกันสองคนบ่ฮู้ว่าแม่มันไปไสสิถามมึงลูกก่อนลูกนอนแล้วบ่ แม่ไปใส่
แม่นี้ฟ้า
แม่นี้ไปใส่
แม่นี้หาเงิน
โอ้ย โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง ตึงตึงตึง สัมพี